น่ารัก ดูกับ
ก็กราบสวัสดีครับวันนี้เราก็มาเล่นเกม GTA พับจี แบบเวอร์ชัน Minecraft นะครับ คือวันนี้ผมต้องใช้ตัว M นะครับ ก็คือตัวเดิมอ่ะมันเจ๊งแล้วนะครับ มันไม่ได้ยินเสียงผมพูดนะว่าขออภัยทีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ EP 3 เดิมนะ วันนี้เราก็เข้าไปเล่นมันเดิมนะ ก็กดเข้าไปเล่นนะ คือ ทุกคนไม่เห็นหรอก แต่ผมอยากได้อันเดิมอ่ะ มันอยู่ตรงนี้ได้ว่ะทุกคน แต่อันเก่ามันทำอะไรไม่ได้ มันพูดไม่ได้ มันเสียไหมอ่ะ ก็ ขอสบายที
ไม่อยากกลับบ้าน
คือวันเนี้ยเราก็ คือ
กลับบ้านนครสวรรค์อ่ะ
ไอ้นี่มันโดดสูงมากเลยนะ
บ้านเมีย
ผมไม่รู้เหมือนกัน
บ้านเองก็บ้านเองก็อยู่นครสวรรค์
จะตกสูงแค่ไหน Wi-Fi เน็ตหมดล่มมั้ง
ก็น่าอยู่ อืม
กูไม่เห็นใครเลยเนี่ย มีแค่คนเดียว บางคนมีเลือดนะเมื่อกี้ เมื่อกี้นี่อะไรอ่ะ
ผมก็คิดว่าตาป่าย
เอ้า คนหาย หาย
พอไปถึงแกก็ยังไม่อยากอยู่
ก็ไม่เคยอะ
นี่
ก็อยู่กูอยู่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเคนะครับ ต้องกลับมาแผนเดิมนะครับ ก็คือเราก็ต้องทำไอเอ็น ต้องเข้าใหม่ครับ
ขายมา
คือเกมเนี้ยมันบ้องแล้วนะครับ
ก็วน
เหมือนใช้เน็ตเยอะ โอเคครับ เดี๋ยวเราตัดคลิปไปอันนั้นกันก่อน ตอนนี้กลับมาแล้วเล่นรีบเล่นนะเพราะว่า 1% แล้วนะ
แต่ไม่ ไม่ใช่ว่า
1 นาทียังอ่ะ ไม่ใช่ 1%
บางที
เปิดเสียงหน่อยนะ ทำการนะ โอ้ต้องพูดดังนะ เพราะว่า มันชอบขัดจังหวะเสียงผมนี่แหละ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราตัดคลิปก่อนนะ โอเคนะ มันมาเองนะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มา
ก็รักน้อง
โคตรรู้ ตัวขาย
เพื่อนขอปืนด้วย โอเค ขอปืนหน่อยนะพวก
ตัดไม่รู้หรอก
กูบอกขอปืนหน่อย
ร่วงหมดเลย ร่วงหมดเลยนะ
ให้ปืนดีๆ ให้ปืนด้วยน้ำตาพวก
แล้วสระผมไหมอะ
อืมเกา
เอาไม่ให้ปืนด้วยดีๆใช่ไหม
นะแกไปสระผมไหมอะ
สระมาแล้ว
พี่ไปสระตอนไหน
สระทุกวันเนี่ยเขาไม่เคยไม่มีวันไหนเขาไม่สระผม
แล้วใช้ยาสีฟัน
แล้วก็มีแค่นั้นน่ะ
โอ้ย
ไม่ได้
โอเค ก็ตอนนี้ขออภัยทีนะ
มันไปลอกทีนี้ น้ำมันมันออกเลย ไม่เข้าใจ
ทำไมมันแหลกๆแปลกๆ ผมไม่ได้ของเหล็ก
แล้วมันก็เป็นรังแคเหรอ
อืม เขาไม่เหมือนคนอื่นนะ
แกต้องใช้อะไร กะ
ก็ขาย24วันละ200
มันก็กะดิ
เฮ้ยโดนยิงทุกคน
วันละ2,000
เกมแม่งบั๊กว่า เอาใหม่นะไปคือต้องเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าเกมมันแหลกถ้าเข้าทีมนะเพราะผมก็งงกับตัวเองนะ กูจะยิงกับคนได้ปะเนี่ย เกมนี้ก็ไม่หัดเล่นเท่าไหร่นะผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ
ธรรมดาข้าวนะปลาเนี่ยเวลากินเข้าไปข้าวเขาจะอ่อน
ไม่เหมือนเกมเมอร์อุ้ยเย้ยทีมแดงผมต้องไปกับทีมเขียววันนี้พวกกูไปเกลียดทีมแดง
แล้วจริง
เกมไม่ได้สร้างเพื่อแหลกคนนะเว้ย ผมจะสร้างเพื่อคนดู
ปลาอะไร
เฮ้ยเกมมันก็ชอบแหลกจังวะ
นะ
กดแล้วเนี่ยกูกดแล้ว
ปลามีก้างเยอะใช่ไหม
กูกดแล้ว กูกดหลายรอบแล้วกูก็กดตัวนี้นี่นะ
ไม่เค็ม
ครับผม
ลงตรงนี้
ไม่เค็ม
โอเค แล้วก็ได้ปืนมาโง่ๆนึงอะ แล้วก็ใส่เกราะนะฮะ คือยิงแต่โดนเกราะนั่นเนี่ยพวกเรานะ ถ้าไม่มีพวกเราเนี่ยโอเคนะ จบเลเวล เอ้า ปืนนี้เป็นปืนอะไรวะเนี่ย ว่าอย่าผลักผมตกนะเว้ย เกมมันแหลกๆไป ขอไปซ่อนตัวก่อนนะฮะ ชม คือวันนี้ผมจะทำคลิปสั้น เดี๋ยวมันจะลงไม่ได้นะ
มันเหมือนมันทำให้มันร้อนใช่ไหม
โอ้ คือตอนนี้ผมเจอคนแล้วฮะทุกคน
น้ำอย่างนี้นึกถึงห้องโถงเขียว
มันแอบอยู่ไหนวะก็มาดิ ตัวไม่ค่อยค่าลงล่างเท่าไหร่นะ ลงไปกูไม่รอดแน่ แต่ไปหาเพื่อนก่อนพวกอยู่ไหมเนี่ย พวกไอ้พวกเวร เพื่อนหายไปไหนเนี่ย จะบอกว่าเพื่อนกูตายแล้วเพื่อนกูเหลือแค่4 คนเนี่ย ใครเดินผ่าน อย่าให้รู้นะ โอเคครับเกมแหลก คือทุกคนดูก็แหลกอยู่แล้วพวก คือผมจะไม่ airdrop นะ ยิงเพื่อนกูเหรอ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นะ
หนีก่อนดีก่อนกูไม่อยู่แล้ว
ไม่ใช่เอาคั่วกลาง
พวกกูจะตายแล้วนะพวกกูเหลือแค่6หรือ3ไม่รู้นะ
คั่วกลาง ไม่กลาง
โอเคนะผม เกมไม่รู้เป็นไรนะ เกมเนี้ยผมก็แหลกเกินนะโอ้ย
ไปไม่สุด
เย้ยวงบีบ รู้จะบีบเพื่ออะไร ขอเวลานิดนึงนะวง กูเข้าวงแล้ว เพื่อน พวก เอาเชี่ยกูคิดว่าพวก เพื่อกูเหลือแค่3เหรอ ไง
ไม่ใช่
มันมีคนยิงมาอย่างเป็นคนยิงมา ตอนนี้2-2แล้วนะทุกคน กูฆ่าได้กี่คนก็ ช่างมัน เหรอมีโล่แล้วชื่อเสียงดังเหรอ เดี๋ยวผม ยิงโดนไหมล่ะ มันก็ต้องอยู่แล้วนะพวกกูหาย MP40 เฮ้ยพวกกู ไม่ใช่พวกกูไม่เนี่ยโอ้โหอย่างเยอะเลยทีมแดง น้อยมากเลย ถ้าเขาว่าเจ๋งเหรอ เดี๋ยวเลยกูจะหลุดแล้ว อย่างนี้มันต้องปาสักแป๊บหนึ่งนะ ปาไปก่อนนะ ก็ระวังด้วย ผมเนี่ย
หายไปไหน
รู้เหมือนกัน สวัสดีครับบ๊ายบาย